ไม่เอ้ย ยังไงก็ต้องจัดเตรียมมา 3,500 เพชร ตื่นเต้นว่ะ
เว้ย
ตื่นเต้นจริง
3,500
ก็คือแบบมี2กระบอกแล้วประเด็นอะ ก็คือขาวกับเขียว มันจะพอไหมปะ 3,500 เพชรบาท คิดว่าพอไหม
1,500ไม่พอก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ไป พัน100 150แรก โอ้โห โอ้โหลงกล่อง2ครั้ง <coughs>
ว่ายังไงก็ได้ ได้อยู่แล้วแหละ
มาครับเราจะเก็บเร็ว ไม่เร็วไป3โอ้โห โคตรเถ่าโคตรเกลือ ไป จัดไป ไป โอ้โหได้มาแค่7อันเองเหรอ โคตรเถ่า
ไอ้เย้ยทำไมกูเห็นพอจังวะ
พี่โทง ไอ้เหี้ยสเปคเลยอ่ะ
โอ้โหมันได้ยากจังวะ
เดี๋ยวมาได้เลย
แม่งเหลือ 2,001 เพชรละ
เย้
2,100 เพชร
เย้กูเห็นมึงแล้วกูท้อว่ะเย้กูจะมีแรงใจ แล้วแม่งมาแค่10 วันใช่ปะ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมา คิดว่าจะมาเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สุ่มยังอ่ะสุ่มยังอ่ะ
กำลังเลยกูกำลังสุ่ม
ไม่แชร์จอ
ตอนนี้มาครึ่งทางแล้ว กับอีก 2,000 เพชร
กูก็อยากเห็นว่ะโอม อยากเห็นมึงสุ่มว่ะ
เฮ้ยแชร์แล้วจอไม่ได้ว่ะอัดคลิปไว้อยู่ <laughs> มา ก็เหลือเพชรแบบไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้นะเว้ยบางทีอ่ะ โอ้โห โคตรเถ่า อือหือ อือหือแต่ละอันที่แบบ โดน แม่งเหมือนมันล็อกจัดเลยชิน อุ้ยได้10
ดี
อัน2ครั้ง มา ไป เท่าไหร่อุ้ย น่าจะอีกครั้งหนึ่ง ขอครั้งหนึ่งได้ไหมขอร้อง อีกขอร้องเลย สวย2อันสวยอันหนึ่ง อันหนึ่งอีก2อันสวย3อัน อุ้ยครบแล้ว หมดไปโคตรเยอะชิ้น
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
2,000 กว่าเพชรอะ
โอ้ย
โอ้โห
ดวง
เฮีย2,000 กว่าเพชร
ไม่ใช่
กี่
ได้กี่
ไม่
บาทวะ
โทเค็น
ธรรมดานะ2,000ปลายด้วย
ได้กี่โทเค็น
202
200ปิ๊ง202โอ้โห
จาก 3,500เหลือ900 เพชร
ไอ้เหี้ย
2,000เพชร
โอ้โหมาแล้วนี่แหละ ลูกรัก
ไม่ได้อันอื่นเลยเหรอไม่ได้สีอื่นเลยเหรอ ที่สุ่มไปอะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่สีแดง
ไอ้เหี้ยตอนสกาไททันมากูยังสุ่มได้สกาไอ้รันสองอยู่เลย
ดวงโคตรดีอ่ะดวงดีจริง
ครั้งเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เอ
กูเห็นแล้วท้อเลย
้ยขอแอคเลยว่ะ
กูแทบไม่กล้าเติมเลยอ่ะไอ้เหี้ยได้หมดเยอะจัด
คือ1,000 บาทอะการันตีเพื่อน ประมาณเอ้ยอันเนี้ย คือ ประมาณ700 บาทประมาณ700
นั่นแหละบอกแล้วไม่ถึง1,000 บาทหรอกเว้ย
เออ
แม่งเดาถูกหมดทุกอย่างอ่ะ
จริง นี่คือปืนที่นักแข่งต้องการ ขออนุญาตแคป
ไม่มันต้องมีว่ะ
จริงมันต้องมี
ต้องมีเป็นรถข้อสอบ
ของมันต้องมีเว้ย โอ้
ชอบก็จัด
จริง
ประหยัดทำไม
ใช้
ไม่เข้าเนื้อไงเพราะว่ามึงมี มา
ป่ะ มาชินเพื่อน ไม่เอ้ย ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับของใหม่ต้องเข้าไปเล่นป่ะ
<coughs>
Don't believe Shiro.
โคตร สวย
When it comes to the Garcias,
สอง
I'm the good boy.
ก็คือแบบ มาปุ๊บคือสุ่มเลยอะอะไรประมาณเนี้ย
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ก็คือจัดอะ โอ้โห ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็จบคลิปเลย นี่แหละ เจอกันเจอกันเจอกัน